ดอกรักอยู่ในที่มืด ความรักฉันจืด เพราะไปหลงรักคนมีเจ้าของ เมื่อรู้ตัวก็เกือบสาย ฉันนี้ต้องหนีด้วยความอับอาย แต่ก็ยังไม่สาย ฉันต้องลาจากไป จากไป ไกลแสนไกล จะไม่หวนกลับคืน เมื่อรู้ตัวก็เกือบจะสาย ฉันต้องหนีด้วยความอับอาย เพราะไปรักคนมีเจ้าของ ตอนนั้น ตอนรู้จักกันใหม่ๆ ไหนพี่บอกว่าไม่มีเมีย แต่แล้ว พี่ทำให้ฉันเสียน้ำตา ฉันนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา แต่ไม่กล้ากลับมา ขอลาไปไกลๆ ฉันนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา แต่ไม่กล้ากลับมา ขอลาไป ไกลไกล ผู้ชายมีเมียอย่าไปหลอกผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเขาไม่รู้ไปหลอกเขาอย่าทำเจ้าชู้นอกใจเมียนะคะ คนที่เสียใจไม่ใช่เมียคุณนะคะ เป็นผู้หญิงสาวน้อยบริสุทธิ์ แถมยังโดนดูถูกอีก อย่าไปหลอกเด็กสาวนะคะ บาปนะคะ บาปถึงลูกถึงหลาน สวัสดีนะคะ ขอให้รักครอบครัวค่ะ อย่าไปหลอกเขาเลย